รายการแกะรูปหนังฟังเรื่องพระเกจิวันนี้ก็จะมาเล่ากันสักเรื่องเล่าเลยครับ ที่หลังวัดวัดหนึ่งก็มีแม่น้ำอยู่หนึ่งสายเรือบรรทุกข้าวเรือบรรทุกของเรือชาวบ้านก็ผ่านไปผ่านมาอยู่บ่อยๆอยู่มาวันหนึ่งมีคนเรือข้าวเปลือกที่เคยผ่านไปผ่านมาและแหวกกราบนมัสการพระอาจารย์อยู่เสมอเป็นคนที่คุ้นเคยกับพระอาจารย์ได้เล่นเรือผ่านมาทางหลังวัดพอดี ตอนนั้นนี่หลวงปู่กำลังนั่งเล่นรับลมอยู่ที่ศาลาริมน้ำเรือลำนั้นก็เล่นมาจวนถึงศาลาก็หยุดและสิ่งที่ไม่คาดคิดเมื่อเรือข้าวเปลือกเล่นมาถึงศาลาที่หลวงปู่กำลังนั่งอยู่เรือกลับหันหัวไปอีกทิศหนึ่งคือพูดง่ายๆว่าเรือหันหัวลบในทางที่มา เรือก็หมุนวนอยู่อย่างนั้นจนคนในเรือชักจะแปลกใจ ท่อกะเลวมันไม่ไปเลือบไปมองที่ศาลาเห็นหลวงปู่นั่งนิ่งอยู่ก็นึกรู้ทันทีว่าเพราะอะไรที่เรือไม่ยอมไปข้างหน้าเอาแต่หมุนวนอยู่ตรงนี้แหละเหนื่อยกันจังเลวพวกเราเมื่อวาดเรือข้าวฟังได้ก็กระโดดตรงมาหาหลวงปู่ในทันทีโดยที่ทำเสียงและสีหน้าไม่ค่อยพอใจ เออพอหลวงแล้วตอนนี้ยกเล่นป้อมใจนี่ หลวงปู่เมื่อมองหน้านายท้ายเรือนี่ท่านก็ยิ้มยิ้มเลยครับ ความจริงแล้วหลวงปู่กับนายท้ายเรือคนนี้รู้จักมักคุ้นกันดีเนื่องจากเป็นเพื่อนเกลอกันเด็กสมัยเด็กๆผ่านมาที่ไรก็ต้องเวหาหลวงปู่ทุกที่แต่คราวนี้ไม่ยอมเว
แล้วกูไปทำอะไรมึงอ่ะ
หลวงปู่ก็ตอบแบบหน้าตาดุดุ
แล้วเติ้นนั่นแหละดึงเรือป้อมไว้เฉย เนยเนยกูดึงไข่เนยนู่เรือมึงไปนู่แล้ว
หลวงปู่ชี้มือทวนน้ำขึ้นไปมันเป็นมหัศจรรย์มากๆเลยครับ เรือบรรทุกข้าวที่หนักมากๆกลับทวนน้ำขึ้นไป นายท้ายเรือก็ต้องวิ่งตามเรือไปเหตุการณ์นี้มันเป็นการโยกเล่นเผื่อนเกลือเผื่อนเกา ที่เหลาวติดปากกันมาหลวงปู่นั้นมีพลังจิตสูงและมีอารมณ์ขั้นสนุกสนานเหมือนกันลูกศิษย์ข้างแขลได้เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่นั้นรู้หมดว่าใครที่นั่งข้างฐานจะพูดอะไรฐานก็รู้ สมัยก่อนฐานมักจะซ่านควายธนูเอาไว้ชนเล่นกันพอซ่านเสร็จมันก็ชนกันเองโดยเวทมนต์คาถาสนุกสนานมากลูกศิษย์ลูกห้าก็ได้หนังชมแม้แต่ลูกกระสุนฐานก็ยังสร้างได้ และพระเกจิรูปนั้นไม่ใช่พระรูปไหนหรอกครับหลวงพ่อทรงจันทสโร แห่งวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย จังหวัดชุมพร พระเถราจารย์ผู้มีพุทธาคมเข้มขลังมีพลังจิตอันสูงส่ง และเรื่องเล่าของฐานยังมีอีกมากมาย เดี๋ยวตอนหน้าถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังครับ